สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ พบกันอีกแล้วนะครับ นานจะได้เอามาให้ชมกันนะครับ เหรียญ25พุทธศตวรรษนะครับ ของแท้ทั้งสองเหรียญนะครับ เป็น เนื้อชินนะครับเนื้อชินตะกั่ว แก่เงินนะฮะ เนื้อชินตะกั่วแก่เงินนะฮะ สองเหรียญนี้ได้รับการ ทำความสะอาดมานะฮะ จะทำให้ดูง่ายนะครับว่าเป็นเหรียญแท้หรือเหรียญปลอมนะครับ ถ้าเราทำความสะอาดนะครับ มันจะแวววาวลักษณะอย่างนี้นะฮะ จะออกคล้ายๆเงินกันเลยทีเดียวนะครับ แต่ถ้าเป็นของปลอมของเลียนแบบนะครับขัดยังไงมันก็ไม่เงา นะฮะ อันนี้กล้าการันตีครับว่าเป็นเหรียญแท้ๆนะฮะ ทั้งสองเหรียญนะครับ แต่ว่า สองเหรียญนี้นะฮะจะเป็นคนละบล็อกคนละพิมพ์นะครับ นะดูเผินๆนี่จะเป็นแบบเดียวกันเลยนะครับ นะแต่ถ้าเราส่องด้วยกล้อง ดูตำหนินะครับจะทราบทันทีว่าเป็นคนละพิมพ์นะครับ มาดูองค์ด้านขวามือกันก่อนนะครับ นี่ฮะ ดูตำหนิตรงนี้นะครับ ด้านล่างนะใต้ฐาน อันนี้เป็นพิมพ์มีเข็มนะ สังเกตเห็นเข็มไหมครับนะ ด้านล่างนะครับ นี่ครับตรงใต้ฐานนะครับ นี่คือพิมพ์มีเข็มนะฮะ จุดตำหนิตรงอื่นดูตรงไหนนะครับ ถ้าเป็นพิมพ์มีเข็ม เราก็ดูสังฆาทินะครับ นี่ฮะขึ้นมาด้านบน อันนี้เป็น ฐานนะฮะ มีจุด ใต้ฐานด้วยนะครับ ดูขึ้นมาเรื่อยๆนะครับ นี่ฮะ นี่สังฆาทิสังเกตเห็นไหมฮะ สังเกตเห็นสังฆาทินะครับ นะ ตรงขีดใต้สังฆาทินี้จะเป็นขีดยาวเลยนะครับ นะจะขีดยาว นะครับ มาดูอีกพิมพ์หนึ่งนะฮะ อันนี้เรียกพิมพ์ พระศกจุดนะครับ แต่องค์นี้นะฮะมันมีเข็มด้วยนะครับ เข็มแต่เข็มจะอยู่คนละตำแหน่งนะอยู่ใต้ลงมานะครับนี่ฮะสังเกตเห็นไหมครับ มีเข็มนะครับ พระศกจุดเหรียญนี้มีเข็มนะฮะ จะแตกต่างกันที่พิมพ์มีเข็มนี่จะอยู่ กึ่งกลางเลยนะครับ นะฮะจะอยู่กึ่งกลางนะครับแต่พระศกจุดนี้จะอยู่ ด้านล่างลงมานะครับ จะมีเป็นบางองค์นะครับบางองค์ก็จะเลือนลางบางองค์ก็จะเห็นชัดนะครับ พิมพ์พระศกจุด ดูไงครับพิมพ์พระศกจุดนะมาดู ด้านบนนะครับนะ พระบาทนะครับ พระบาทก็จะแตกต่างกันนะครับ ดูนะตรงสังฆาทินะฮะ มาดูตรงสังฆาทินี่ฮะ จะกลมโค้งมนไปเลยนะครับนี่ฮะ จะกลมโค้งมนนะครับ นะ อันนี้คือพระศกจุดนะครับ มาดู พิมพ์มีเข็มนะฮะนี่ฮะ แตกต่างกันนะครับ จะเป็นเหลี่ยมนะฮะจะเป็นเหลี่ยมแล้วก็มีขีดด้านล่างนะครับ นะแตกต่างกันนะครับ อันนี้คือ พิมพ์มีเข็มนะครับ คือพิมพ์มีเข็มมาตรฐานนะครับ นะฮะ เข็มอยู่ด้านล่างนะครับ สังเกตเห็นนะครับ องค์นี้ก็มีเข็มนะฮะจะอยู่ล่างลงมาอีกนะครับไม่ได้อยู่ในตำแหน่งพิมพ์มีเข็มนะครับแต่ด้านล่างลงมานะครับสังเกตดีๆนะ แล้วก็สังฆาที่นี่จะ กลมโค้งมนนะครับนะ เห็นไหมฮะกลมโค้งมนนะครับ พิมพ์มีเข็มนี่จะเป็น เหลี่ยมนะครับนะแล้วก็มีขีด นะ พิมพ์ศกจุด <coughs> ดูพิมพ์ศกจุดนะครับ เนี่ยเห็นไหมฮะ จะมีจุดจุดหนึ่งนะฮะอยู่ <coughs> ตรง ใต้ <coughs> ที่เขาเรียกว่าเส้นเกศาเป็นจุดขึ้นมาอีกจุดหนึ่งนะครับจุดที่เกินนะครับ แต่ถ้าเป็นพิมพ์มีเข็มนี่จะเรียบนะฮะไม่มีอะไรเลยนะครับ นะไม่มีจุดไม่มีอะไรนะครับนี่ความแตกต่างนะครับ นำมาให้ชมนะครับด้านหลังนี้ก็ไม่มีอะไรนะเหมือนกันนะครับ ใกล้เคียงกันมากนะ ด้านหลังนะครับ เนี่ย นี่คือด้านหลังนะครับ นะ เส้นเหรียญรัศมีที่เขาว่ากันนี้ก็ นะฮะ มีทั้งหมดเลยนะครับนี่คือเป็น เหรียญ25 ศตวรรษแท้ๆนะครับ ราคาณปัจจุบันนะครับ นะปีนี้ก็ปี 2565 แล้วนะครับ นะ ผ่านมา 65 ปีนะครับสำหรับเหรียญ25 พุทธศตวรรษนะฮะ มีเส้นรัศมี นะฮะเห็นเด่นชัดนะครับ สองเหรียญนี้ได้รับการทำความสะอาดมานะครับ แวววาวเหมือนเหรียญเงินเลยทีเดียวนะครับ แต่ละองค์นี่นะฮะ ทั้งสองพิมพ์นี่นะครับรวมๆกันแล้วก็ 2,410,000 2,412,000 2,412,104 ประมาณนี้แหละฮะประมาณนี้จำไม่ได้นะครับนะอยู่ที่2.4 ล้านกว่านี่นะครับนะฮะ แต่ละพิมพ์นี่นะฮะรวมๆกัน แม้กระนั้นก็ยังมีเหรียญปลอมขึ้นมานะฮะ ถ้าจะ สะสมเช่าหาก็ดูกันดีๆนะครับนะฮะ เหรียญแท้นี่จะต้องแวววาวอย่างนี้นะครับนะมันวาวอย่างนี้นะครับเพราะว่า ในจำนวน การสร้างนะครับนะฮะ จะมี ชนวนมวลสารนะครับที่ตามตำราว่ามานะครับ จะมีทั้ง ทองคำนะครับ เงินแท้ นาค นะที่รวมกัน ที่เรียกว่าเป็นนวะนะฮะเข้ามารวมกันหนึ่งในนั้นก็ มีเนื้อทองคำ ปะปนเข้ามานะครับนะชนวนทองคำปะปนเข้ามา แล้วก็มีตะกั่วมีดีบุกมีพวงรวมกันนะครับ ถ้าเป็นของปลอมนี้มวลสารจะไม่ครบนะฮะมันจะไม่แวววาวเหมือนของแท้นะครับ นะ นำมาให้ชมนะครับ พิมพ์พระศกจุดกับพิมพ์มีเข็มนะครับความแตกต่าง แต่ว่าที่มีพิเศษขึ้นมานั่นก็คือพิมพ์พระศกจุดนะครับมีเข็มนะครับ แต่อยู่คนละตำแหน่งกันกับพิมพ์มีเข็มมาตรฐานนะครับนี่ฮะ เห็นไหมครับ นี่ครับมาดู อันนี้พิมพ์มีเข็มมาตรฐาน นะครับ มันจะแตกต่างกันอยู่นะครับ โอเคครับผมทีมนี้ คลิปนี้ก็ ประมาณ8 กว่านาทีนะครับ นำมาให้ชมกันนานๆจะเอานำมาให้ชมครับของแท้นะครับ ทุกวันนี้เล่นหากัน หลักพันกลางๆแล้วนะครับ ระดับสวยๆขนาดนี้นะฮะ 5,000 เขาจะขายหรือเปล่านะครับนะของแท้ๆนะครับ เหรียญพุทธ25 ศตวรรษนะฮะ เพราะว่าปัจจุบันนี้ของปลอมมากมายเหลือเกินนะครับ ต่อไปอนาคตข้างหน้านะครับ25 ศตวรรษนี้ จะเป็นเหรียญที่มีราคาแพงนะครับ นะฮะ เพราะว่า2 เหรียญนี้ ผู้บรรยายนี้ เช่ามาตั้งแต่ เหรียญละ500นะครับ นะฮะไม่รวมกรอบนะครับ นะ นี่ครับ มีเข็มนี่เช่ามา สมัยนั้นนะฮะ ปี 2530 กว่านะครับเช่ามาเหรียญละ1,000นะ สมัยนั้นนะปี30 กว่า พระศกจุดนี้เช่ามา700นะทุกวันนี้นะครับ5,000ผมยังไม่ขายเลยนะ5,000ผมก็ไม่ขายนะเพราะว่า ของแท้นี่มันหายากนะครับเดินตามตลาดนี่เจอแต่ของเทียมกัน มากมายเลยทีเดียวนะครับ โอเคครับคลิปนี้ครับขอบคุณมากที่ติดตามชมนะครับถ้าชอบก็กดไลค์นะครับถูกใจก็กดแชร์ครับผม